สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ความรักประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ เป็นดวงความรักของคนโสดชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ตอนนี้ก็ต้อง Happy Birthday กับชาวตุลด้วยนะคะ ถ้ายังโสดอยู่ขอให้เป็นเดือนที่เจอความรักดีๆเข้ามานะ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีปัญหาอะไรก็สามารถเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะ ขอให้แฮปปี้มีความสุขมากๆนะ ค่ะ ตอนนี้ชาวตุลนะคะ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ตอนนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยนะคะ ส่วนใครนะคะที่คิดว่าเอาวันที่ในการแบ่งแบบแบบตะวันตกแล้วมาดูนะคะ ถ้าตรงนะคะ ก็ให้เอาตามนั้น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ นั้นก็เอาที่ตรงกับคุณที่สุดนะ ตรงนี้นะคะ เอาที่คุณสบายใจ <laughs> นะคะ นั้นตอนนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อ่า ได้พลังงานความรักของคนโสดมาแล้วนะคะ คนโสดนะคะ หนึ่งถ้วย อื้อหือ ชาวตุล <laughs> พูดถึงเรื่องดีๆนะคะ ก็น่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาใน ในชีวิตของคุณในเดือนเกิดของคุณแล้วนะ ตรงนี้นะคะ ชาวตุลเอง มีไพ่ของหนึ่งถ้วยที่ขึ้นมานะคะ หนึ่งถ้วยคือไพ่ของความรักนะคะ อาจจะเป็นรักแรกพบ รักที่คุณแบบว่ามีความสวีทหวานนะคะ โรแมนติก <laughs> นะคะ รักแรกพบนะคะ เป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนตุลาคมนี้แล้ว ว้าวนะคะ ชาวตุลดูสิคุณได้ไพ่สเตรนด้วยนะคะ <laughs> นะ เป็นตัวคุณเลยตรงนี้นะคะ มีความเข้มแข็งนะคะ มีความอดทนมากๆนะคะ ชาวโสดนะคะ ชาว ชาวโสดลัคนาราศีตุลคุณเป็นโสดแบบสายสตรองนะคะ สตรองมากๆนะคะ คุณดูดี คุณฉลาดนะคะ แล้วคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ในเรื่องงาน ในเรื่องชีวิตของคุณน่ะนะคะ ด้วยการเจรจา ด้วยการแบบว่าใช้คำพูด ด้วยการเป็นคนที่รู้เขารู้เรานะ อารมณ์แบบรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะ เพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆอะไรในชีวิตของชาวตุลนะ คุณผ่านมาเยอะแล้วนะ ตรงนี้นะคะ อืม เหลือเรื่องเดียวนะ คือเรื่องของความรัก <laughs> นะคะ อุปสรรคในเรื่องของความรักนะคะ ที่คุณจะเขาเรียกว่ามีโอกาสนะคะ ได้กลับเข้ามาในความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณต้องการความรักที่มันเข้มแข็ง ความรักที่เข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะ เป็นความรักที่ช่วยกันสร้างนะคะ เป็นความรักที่ไม่ทำร้ายกัน เป็นความรักที่ทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวันของชีวิตนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะนั้น High Priestess ที่ขึ้นมานะคะ เหมือนกับตัวของชาวตุลเองนะ ตัวนี้นะคะ คุณเป็นคนที่แต่งตัวแบบดูดีมากๆ บุคลิกดีมากๆ การพูดจาของคุณดูดีมากๆนะคะ คุณอาจจะมีความเร้นลับ มีความลับอะไรบางอย่างในตัวคุณก็ได้นะคะ ในบางส่วนที่คุณไม่ต้องการเปิดเผยให้คนอื่นรู้นะคะ ความเป็นไพ่ของราชินีพระจันทร์ที่ขึ้นมาพร้อมกับ Strength นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ คุณเป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อ ดู ดูมีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ ดูมีความที่อ่อนไหวนะคะ อยู่ในใจด้วยนะ ในบางมุมนะ ในบางมุมของคุณนะคะ ในบางเรื่องคุณค่อนข้างเซนซิทีฟกับมันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่เรื่องงานเรื่องอะไรตรงนี้นะคะ คุณลุยคุณสู้เต็มที่นะคะ สู้สุดใจเลยนะ ชาวตุลนะคะ แต่เรื่องรักคุณรู้สึกว่าถอยออกมาตั้งหลักสักนิดนึงไหมนะคะ คนโสดนะคะ รอคอยความรักดีๆนะคะ หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับความรักที่มันทำร้ายคุณน่ะนะคะ มีมือที่สามเข้ามาในความรักนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าต้อง สกรีนคนที่จะเข้ามาให้ดีนะคะ ว่าต้องไม่เป็นรักซ้อนนะคะ ต้องเป็นคนที่รักเราอย่างแท้จริงนะ จริงจังจริงใจกับเราชัดเจนกับเรามากๆนะ สเตรนตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ คนโสดพลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ คนโสดนะคะ คุณได้ เอ่อ สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วย อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ ไหนดูซิสี่ถ้วยแล้วก็อะไรอีก มีไพ่ของราชินีไม้เท้าค่ะ อุ้ยมันได้หนึ่งถ้วยด้วยอ่ะ หนึ่งถ้วยกับหนึ่งถ้วย โอ้ยพลังงานตรงกันมากมายนะคะ นี่เป็นไพ่ของน้องแมว น่ารักน่ารักนะคะ ดูแล้วอารมณ์ดีดีดีนะ <laughs> เหมือนอาจารย์นรีนะคะวันนี้ จะดีดดีดนิดนึงนะ อารมณ์ดีไปถึงไหน <laughs> นะคะ มีเอ่อเด็กถือเหรียญนะตัวนี้นะคะ อืม ชาวตุลเองนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ สี่ถ้วยที่ขึ้นมานะ อาจารย์รู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ คุณดูดีขนาดนี้ ดูสวย ดูหล่อ แล้วก็แต่งตัวดี บุคลิกดีนะ เป็นคนที่โปรไฟล์ดีมากๆก็ได้นะคะ คุณย่อมมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ แต่คุณยังไม่แฮปปี้กับเขา คุณยังรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่อ่ะ สี่ถ้วยอ่ะ มันยัง โอกาสที่เขายื่นเข้ามาความรักที่เขายื่นเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่เจอคนที่ใช่นะ เพราะนั้นคุณยังคงรอคอยต่อไปนะ ทางเดินแห่งความรักของชาวตุลนะคะ ก็เลยเดินทางมานะถึงช่วงเดือนนี้แล้วนะคะ ช่วงเดือนนี้แล้วคุณเป็นยังไงบ้าง อื้อหือ คุณเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ ชาวตุลนะคะ อาจารย์ว่าคุณเนี่ยกำลังมีบทบาทหน้าที่นะคะ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เจริญเติบโตนะคะ เป็นราชาหรือราชินีไม้เท้า เป็นระดับผู้นำ เป็นระดับผู้บริหารก็ได้นะคะ แล้วคุณก็กำลังยุ่งวุ่นวายกับเรื่องงานของคุณกับเรื่องตำแหน่งใหม่ของคุณอยู่ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ แต่แล้ว <laughs> แต่แล้วนะคะ ปาฏิหาริย์โชคชะตาพรหมลิขิตจะเรียกอะไรดีนะคะ ความรักนะคะที่แสนหวานที่แสนโรแมนติกก็กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ หนึ่งถ้วย อ่า ใครนะที่เข้ามา อ๋อ คนนี้ไง <laughs> นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ คนนี้นะคะอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณ อายุแตกต่างกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือไพ่สลับตัวตนกันนะคะ คุณอาจจะน้อยกว่าเขา เขาอาจจะมากกว่าคุณก็ได้นะ เด็กถือเหรียญคนนี้นะคะ เขาดูเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ ฉลาดมากๆ เป็นคนที่ตั้งใจนะคะ ในเรื่องของการทำงาน การหาเงิน การทำธุรกิจของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ดูดี วางตัวดีนะคะ แต่งตัวดีมากๆ ชาวตุลเองนะ คุณเป็นคนที่แบบชอบคนที่ดูดีอะนะ เพราะคุณเป็นคนที่แบบมีสไตล์ในการแต่งตัว มีสไตล์ในการใช้ชีวิตนะคะ ไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยมันดูไม่ซ้ำแบบใคร แล้วก็เป็นอะไรที่คุณแบบดู ดู high อะนะ ดู high มากๆนะ อาจจะเป็นไฮโซหรืออะไรแบบนี้ด้วย เขาคนนี้ก็ดูดีในสายตาของคุณ แล้วมันคลิกกันน่ะนะคะ เขาก็คลิกกับคุณ คุณก็คลิกกับเขานะคะ เหมือนจะ มันอาจจะเป็นรักแรกพบของกันและกันเลยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งถ้วยนะ แล้วก็ตัวคุณกับตัวเขาเห็นไหม อืม พลังงานความรักขึ้นมาดีดี อ่ะนะคะ อ๋อ หนึ่งถ้วยเรามีแล้ว เราเอาตรงนี้ อืม นะคะ ตัวคุณกับตัวเขา อ่ะ เรามาดูกันต่อดีกว่านะคะว่าจะอย่างไร มีหนึ่งถ้วยตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ ขอดูเรื่องราวต่อดีกว่า ห้าดาบนะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญค่ะ Chariot แล้วก็เจ็ดไม้เท้า อ่า ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่า ตัวเขานะ เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เป็นชาริออตเข้ามานะคะ เอ่อ เขาเข้ามานะคะ อาจจะเจอกันในเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรบางอย่างนะ หรือเป็นเพื่อนร่วมที่เรียนเดียวกัน หรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือมีคนแนะนำให้รู้จักก็ได้นะตรงนี้นะคะ การเข้ามาของเขาอ่ะเหมือนกับปาฏิหาริย์มากๆนะคะ อาจจะมาในช่วงที่คุณได้เจอปัญหา เจอความขัดแย้งใจนะคะ หรือไม่สบายใจอะไรบางอย่างนะคะ ห้าดาบตรงนี้นะคะ แล้วหนึ่งเหรียญห้าดาบเขาเข้ามาช่วยคุณนะตรงนี้นะคะ เข้ามาช่วยคุณในการแก้ปัญหาหรือให้คำแนะนำที่ดีกับคุณนะคะ หรือหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะคือการยื่นมือเข้ามาช่วยนะ ในไพ่ที่เป็นชุดของ เอ่อ ชุดคลาสสิกอะนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ได้ทันเวลาทัน ทันท่วงทีนะคะ ทันเวลาพอดีเลย คุณก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนเขาเข้ามาแบบปาฏิหาริย์นะ ทำให้คุณปิ๊งปังด้วยนะคะ แถมยังมาช่วยเหลือมาดูแลกันอีก อ่า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะยังไงต่อ เหมือนคุณประทับใจในตัวเขามากๆนะตรงนี้ มาแบบแนวฮีโร่ <laughs> เก้าเหรียญนะคะ โอ้โอ สามถ้วย แล้วก็เก้าไม้เท้า Wheel of Fortune ค่ะ อืม เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ ตัว อืม น่าจะเป็นตัวเขาด้วยนะตรงนี้นะคะ ตัวเขานะคะก็เป็นคนโสดนะ เป็นคนโสดที่หล่อๆสวยๆรวยๆเหมือนกันนะคะ เขาเป็นคนที่แบบดูดีมากๆนะคะ แล้วก็เขามีไลฟ์สไตล์ชีวิตอะไรที่มันโดดเด่นน่ะนะ มีความใกล้เคียงกับตัวคุณเลยนะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นเก้าเหรียญนะ ตรงนี้นะคะ จากเด็กถือเหรียญนะคะ เก้าเหรียญตรงนี้ หรือเขาอาจจะโสดมานานแล้วก็ได้นะคะ แล้วพอเขามาได้เจอคุณน่ะ เขารู้สึกเหมือนกับเขาคุ้นเคยนะคะ เขาปรับตัวเข้ากันได้ดีกับคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าจะมีอายุต่างกัน ต่างชาติต่างศาสนานะคะ แต่มันไม่ได้เป็นปัญหา คนสองคนเข้ากันแบบว่าเข้ากันได้ดีนะ ตรงนี้นะคะ แฮปปี้ อาจจะหยอกล้อเล่นกันเหมือนเป็นเด็กๆนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ มีอารมณ์แบบว่าคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ พูดคุยหยอกเย้าอะไรแบบนี้ แฮปปี้มีความสุขนะ อืม ตัวคุณกับเขานะคะ เหมือนพยายามปรับตัวเข้าหากันนะคะ ในเรื่องของการงาน เรื่องของเวลา เรื่องของทัศนคตินะคะ ตรงนี้เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานะคะ Wheel of Fortune มันเป็นอะไรที่ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนน่ะช่วยกันนะคะ ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ ที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณได้เจออยู่ก็ได้นะคะ เหมือนการเข้ามาระหว่างคุณกับเขาครั้งนี้ มาเพื่อช่วยเหลือมาเพื่อเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ สามถ้วย มาเพื่อร่วมมือกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ที่ก้าวไม้เท้ามันติดขัดอยู่นะคะ ในชีวิตในหน้าที่การงานของคุณหรือเขาก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูต่อซิว่าจะยังไง ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็อัศวินถ้วยค่ะ ราชินีถ้วย อืม แล้วก็สองเหรียญนะคะ อืม เหมือนตรงนี้นะคะ ความเป็นห้าถ้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่เข้ามานะคะ ทำให้เหมือนกับตัวคุณกับตัวเขาอะนะคะ อาจจะมีความ เศร้าเสียใจนะตรงนี้นะคะ หรือห้าถ้วยเกิดการสูญเสียอย่างกระทันหันนะคะ ของคนที่คุณรักหรือคนที่เขารักนะคะ ของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ทำให้ตัวคุณหรือตัวเขาเนี่ยเศร้ามากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เหมือนกับ เอ่อ อีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะ ความเป็นอัศวินถ้วยนะคะ ราชินีถ้วยพยายามเข้ามาประคับประคองจิตใจของกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ อยากให้แบบไปต่อกับชีวิตได้นะ สองเหรียญน่ะนะคะ บางทีเศร้าโศกจนไม่รู้จะไปต่อยังไงกับชีวิตนะคะ หรือบางคนสูญเสียคนที่คุณรักมากๆนะคะ หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือใครตรงนี้ ก็เลยทำให้เศร้าเสียใจนะ อืม แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพยายามเข้ามาปลอบใจนะ หรือบางคนอาจจะผิดหวังสูญเสียในเรื่องของธุรกิจ เรื่องของ เอ่อ ธุรกิจที่อาจจะประสบปัญหานะคะ อาจจะไม่ได้ไปต่อหรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็พยายามนะคะที่จะ ประคับประคองจิตใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อซิว่าจะยังไง สองไม้เท้านะคะ ว้าว แล้วก็สิบถ้วยนะ แล้วก็ไฮโรแฟนต์ค่ะ แล้วก็ Emperor <laughs> นะคะ เอ่อ เหมือนกับตรงนี้นะคะ สองไม้เท้านะคะ เหมือนกับในที่สุดนะคะ เหมือนคุณสองคนเนี่ยกำลังพยายาม พยายามหาทางออกนะคะ แล้วมันเจอทางออกที่ดีนะคะ ทางออกที่ไปต่อนะ แล้วก็ความเป็นสองไม้เท้า แล้วก็สิบถ้วยนะคะ คุณสองคนกำลังพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ที่มันจริงจังต่อกันนะ หลังจากที่เจอกันเข้าใจกันแล้ว ช่วยกันแก้ปัญหา เอ่อ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วนะ คุณรู้สึกว่า คือคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันมานะ ความเป็นสองไม้เท้า เป็นความรักที่อยากจะสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ อยากอยู่ด้วยกัน อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน เพราะคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แสนดีในชีวิตของคุณน่ะ ที่ไม่ใช่ที่จะหาได้ง่ายๆนะ ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่ใช่แต่ความรู้สึก ใช่แต่หัวใจนะคะ แล้วยังใช่ในเรื่องของ การมีพร้อมนะคะ ในหน้าที่การงาน ในฐานะความเป็นอยู่นะคะ เหมือนเขาเข้ามาตรงนี้นะคะ ชาวตุล เขาเข้ามาแล้วเขาอยู่กับคุณได้นะ ชาวตุลในบางอารมณ์อ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะมีอีโก้ที่สูงนะ ตรงนี้นะคะ คุณเกิดมาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็เป็นคนที่เหมือนกับ มีความเก่ง <laughs> นะคะ มีศักดิ์ศรี มีอะไรในตัวของคุณค่อนข้างเยอะ มีอีโก้ในตัวของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับเข้าใจคุณน่ะนะคะ แล้วความเป็น Hierophant นะคะ ความเป็นนักบวชก็คือให้คำแนะนำที่ดีกับคุณนะคะ อาจจะทำให้ตัวคุณ ตัวคุณเองนะคะ ที่เหมือนกับ อาจจะเคยมีทิฐิในเรื่องของอะไรบางอย่างเนี่ย พอมาเจอกับเขาแล้ว มันทำให้คุณใจเย็นลงนะ อืม ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แสนดี เป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ย บางทีอาจจะ เจอกับเรื่องราวกับปัญหาอะไรที่ทำให้เครียด ที่ทำให้แบบ เอ่อ ต้องพยายามที่จะแบบ เอ่อ ใช้ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ บางอย่างใช้ความแบบ ใช้ความตัดสินนะคะ ใช้อะไรบางอย่างที่มันเป็นการตัดสินหรืออะไรบางเนี้ยนะคะ แต่เหมือนตัวเขา ทำความแนะนำให้คุณน่ะได้รู้จักได้เข้าใจนะคะ ในอีกหลายๆมุมมองอะนะคะ เหมือนกันรู้จักเอาชนะใจคนอื่นนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปแบบตัดสินผิดชอบชั่วดีหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะ เขาเป็นคนที่แสนดีที่ทำให้ให้คำแนะนำที่ดีกับคุณ ชี้ทางสว่างให้กับคุณนะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากเสียเขาไปนะชาวตุลนะคะ อืม อยากที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ อยากที่จะมั่นหมายแต่งงานกันแล้วนะ สิบถ้วยนะคะ เหมือนกับมันถึงเวลาที่เราเจอคนที่ใช่อะนะคะ พอเราเจอคนที่ใช่นะคะ อะไรมันก็แบบดูชัดเจน ดูมีความหวัง ดูมีความสดใส สดใสไปหมดนะคะ ในชีวิตของเราตรงนี้นะ อืม เหมือนกับ มันเป็นอะไรที่แบบพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ดีงามมากๆนะ ตรงนี้นะคะ ชาวตุลนะ คนโสดขอให้เจอคนดีๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้ว คนคนนี้นะคะ ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรบ้างนะคะ กับไพ่ Oracle นะคะ เอ่อ ท่านี้แหละ <laughs> เอ่อ energy นะคะ ตรงนี้ เหมือนกับเขาให้พลังอะนะคะ ให้พลังมากๆเลยนะคะ ชาวตุลนะคะ เขาส่งพลังให้คุณมากๆ หรือเข้ามาให้พลังใจ ให้กำลังใจ ช่วยเหลือทำให้คุณน่ะ เอ่อ ต่อสู้กับงานยากๆ ต่อสู้กับอุปสรรคอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณอาจจะเจอหรือตัวเขาเจอก็ได้นะคะ Vacation นะคะ เหมือนกับ หลังจากสู้กับอุปสรรคเหนื่อยๆแล้วนะคะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนไปอะไรด้วยกันแล้วคุณรู้สึกแฮปปี้มากๆนะคะ พลังงานคนโสดความรักดีๆ <laughs> นะคะ มันได้อะไรเอ่ย อืม relationship นะ ตรงนี้นะคะ เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ที่เหมือนกับเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับเขามากๆนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ต้องปรับตัวอะไรเข้าหากันมากมายนะคะ ไปด้วยกันได้ ไปด้วยกันอย่างมีความสุข Love ว้าว นะคะ รักอะนะคะ ดูซิ หนึ่งถ้วยขึ้นมาสองใบแล้วยังจะ love อีกนะ รักจ้ะ รักแรกพบนะคะ รักที่มีแบบ passion ต่อกันน่ะนะคะ มองมุมไหนก็รัก <laughs> นะคะ ไม่รักตรงไหนเอาปากกามาวง เอ๊ะ ได้ไหม <laughs> นะ อาจจะได้ก็ได้นะ โอ้ วันนี้ทำไมอาจารย์ดีดจังเลยนะคะ สามคลิปติดกันแล้วยังไม่หายดีดเลย ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา <laughs> นะคะ เป็นความรักที่สวยงามให้พลังนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมากๆนะคะ เหมือนเป็นความรักที่ในที่สุดคุณก็เจอกับความรักที่แสนดีแล้วก็เข้าใจคุณ แล้วคุณก็กำลังทำความเข้าใจในตัวตนของเขานะคะ กำลังเป็นความสวยงามนะคะ ในความรักที่คุณกับเขากำลังจะก้าวต่อไปด้วยกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิจะก้าวต่อไปด้วยกันแบบไหนอย่างไรนะคะ กับไพ่ชุดนี้ดีกว่า เอ่อ transformation นะคะ A fresh new way เอ่อ อะไรเอ่ย of เอ่อ living emerge นะคะ ตรงนี้ เหมือนกับในที่สุดนะคะ ปัญหาที่คุณอาจจะเจอนะ สิ่งที่คุณกับเขาพยายามช่วยกันน่ะนะคะ อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนนะคะ ในรูปแบบการงานธุรกิจหรืออะไรบางอย่างนะคะ จนมันกลับมาดีจนกลับมาแบบฟื้นฟูกิจการหรืออะไรตรงนี้ได้นะคะ หรือปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเจอทำให้คุณโศกเศร้าเสียใจนะคะ เขาก็มาทำให้คุณเนี่ยกลับมามีกำลังใจนะคะ ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ Rejuvenating Rain นะคะ เอ่อ Clear the past นะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย Heal the present นะคะ ไม่ได้เอาแว่นมานะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับความรักครั้งนี้ของชาวตุลนะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นหยาดฝนนะคะ ที่เป็นน้ำทิพย์ ไหลลงมาชโลมจิตใจของคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะเจอเรื่องอะไรที่เข้ามาแบบกระทันหันทำให้คุณแบบว่า เอ่อ ประสบปัญหาเสียอกเสียใจนะคะ หรือทุกข์ใจอยู่นะคะ ความรักของเขาเข้ามา เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับคุณ ทำให้คุณเนี่ยเหมือนได้รับพลังดีๆนะคะ ได้มีกำลังใจที่จะกลับมาสู้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เห็นแนวทางตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการที่จะไปต่อกับชีวิตที่สดใสสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ อดีตอะไรที่ผ่านมาแก้ไขไม่ได้จบไปนะคะ ตอนนี้คุณกำลังเข้าใจกับปัจจุบันเขาเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ แล้วก็กำลังไปต่อด้วยกันกับอนาคตที่แสนสวยงามของคุณทั้งสองคนนะคะ เห็นไหมนี่ไง Taking shelter นะคะ เอ่อ the answers are within นะคะ คำตอบของความรักนะ บางทีคุณไม่จำเป็นที่ต้องบอกรักกัน เพราะว่าสิ่งที่คุณทำให้กันน่ะ มันเป็นอะไรที่บอกถึงความรักที่มันแบบล้นใจกันอยู่แล้วนะคะ การกระทำการช่วยเหลือดูแลกันและกันของคุณนะ เป็นอะไรที่ทำให้คุณมั่นใจว่าคนคนนี้คือรักแท้ คนคนนี้คือที่คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เพราะว่า ยามที่คุณทุกข์เขาไม่ได้ห่างหายจากคุณไปไหนเลย เขาอยู่เคียงข้างคุณตลอด In the flow wow everything นะคะ is smooth เอ่อ sailing นะคะ เป็นอะไรที่ความรักของคุณมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะ มันลื่นไหลไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาติดขัดอะไรยังไงนะคะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะหยุดความรักที่ยิ่งใหญ่ของคุณทั้งสองคนได้เลย อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าชาวตุลคู่ของคุณเกิดวันไหน ลัคนาราศีอะไร ธาตุอะไร ธาตุน้ำนะคะ <laughs> มาครบเลย ชาวลัคนาราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกค่ะ ธาตุน้ำมาแรง คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ อืม อันนี้มาได้ไง หล่นมานะคะ Mars นะคะ คนที่เกิดวันอังคารค่ะ Saturn นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ธาตุน้ำซ้ำนะคะ มีน Taurus นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภธาตุดินค่ะ Earth นะคะ ธาตุดินมาครบเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรพฤษภแล้วก็กันค่ะ วีนัส คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ Air นะคะ คนที่เกิดธาตุลมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมมิถุนแล้วก็ตุลนะคะ เอ่อ ชาวตุลกับตุลด้วยกันนะ <laughs> นะคะ จูปิเตอร์นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ Virgo ชาวกันนะคะ เอ๊ะ ธาตุไฟไปไหนหมด <laughs> คนที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ Sagittarius ค่ะ ธาตุไฟมาแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับอีกหนึ่งชุดดีกว่าตรงนี้นะคะ ปิดท้ายนะคะ ความรักของคนโสด ว้าว โสดโสด แต่ว่าจะเจอความรักดีๆแล้วนะคะ อุ้ย โอเค ออกมาแล้วนะคะ We are soulmate นะคะ เขาอยากออกมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาเป็นคู่ของกันและกันนะคะ เมื่อเจอกันนะคะ ถึงได้แบบเหมือนคลิกกันอย่างรวดเร็วเป็นรักแรกพบของกันและกัน เพราะว่าจิตวิญญาณแห่งรักแท้ของคุณทั้งสองคนเนี่ย มัน connect จิตนะคะ มันเชื่อมต่อกัน แล้วมันทำให้ มันรู้อะนะคะ โดยทันทีว่ามองตาสบตาก็รู้ว่านี่คือคนที่ใช่ คนที่เรารอคอยมานานแสนนานนะ จิตวิญญาณแห่งรักแท้คนทั้งสองคนนะคะ ตามหากันจนเจอแล้ว ชาวตุล The earth is our school นะคะ เป็นการที่ได้มาเจอกันได้ผ่านการเรียนรู้ผ่านการแก้ไขปัญหาต่างๆนะ หรือเป็นคู่ twin flame นะคะ ที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ I have become one of your guides นะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ ได้เป็น คนที่รับคำแนะนำดีๆนะคะ จากคนรักของคุณนะคะ Believe in yourself you can do it ว้าวนะคะ หรือว่า คนรักของคุณนะตรงนี้นะคะ เขาส่งพลังให้คุณมากมายเลยก็ได้นะคะ ทำให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตนเองนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ ยากๆ ทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะทำได้ได้สำเร็จก็ได้นะคะ โอ้โห กำลังใจดีมากนะคะ ชาวตุลนะคะ ความรักที่สร้างสรรค์ ความรักที่สวยงามมากๆนะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดน <laughs> นะคะ ชาวตุล อาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครอยากเป็นกำลังใจกับอาจารย์ณรีก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ